สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เรามาต่อยอดจากคลิปที่แล้วครับผม เราอันนี้เรียบร้อยแล้วลูกค้าจะมารับพรุ่งนี้ นะครับ อุปกรณ์ที่มีให้ ครับ น็อตใหญ่ครับหูยกน็อตใหญ่สำหรับยกไททันนะครับ แล้วก็หูเล็ก อันนี้ก็ใช้กับรถทั่วไปที่มีหูด้านหน้าที่เป็นหูเล็กครับไททันเนี่ยยังไงต้องใช้แน่นอนครับ ไททันถ้าสับโซ่ไม่ได้หม้อน้ำลูกค้าพังแน่นอน แล้วก็มีสับโซ่หูวิโก้ ช้อนล้อครับ เป็นอุปกรณ์พื้นฐานนะครับ และมีชุดหนึ่งคือจับแหนบ อันนี้การติดตั้งวิน เป็น12,000 ปอนด์นะครับผม แบรนด์ Top Speed ครับผม Gen 2ตัวนี้ลูกค้าติดระบบถุงลม ก็จะมีชุดบล็อกวาล์วครับ ปั๊มลมครับปั๊มลมเป็นของเอซินนะครับโตโยต้าเอซิน มือสองครับ ญี่ปุ่นครับเชียงกง ครับก็มีถังลม นะครับผม มีมาตรวัด ว่ามีลมอยู่ในถังเท่าไหร่ นะฮะ ระบบนี้จะเป็นระบบน็อตดาวน์ถอดออกได้เป็นสลักร้อยฮะถอดได้ มีสวิตช์ตัด ระบบไฟฉุกเฉินนะครับไม่ใช้แล้วก็ถอดออก ระบบลูกรอก เป็นล้อประตู4 นิ้วครับ แล้วก็เปลี่ยนแกนลูกปืนใหม่ นะให้แกนใหญ่ขึ้นของเดิมมาก็ ล้อประตูมันปืนมันเล็ก ข้างบนข้างล่างก็เปลี่ยนใหม่หมดข้างล่างเป็น25 มิล หางยก แน่นหนาครับแข็งแรง งานหลักๆก็ ขึ้นเมลลิ่งนะฮะขึ้นเมลลิ่ง มีบูทมีอะไรครบหมด ครับ ดูจากด้านหลังก็จะประมาณนี้ ด้านข้างฮะ ด้านข้างก็จะอยู่ประมาณนี้ หรือว่าถ้าเราจะมองเท่ากับกระบะก็จะอยู่ประมาณนี้ นะมองเสมอกระบะ ถ้ามองเสมอกระบะ นะครับผม คันนี้ต่อภาษีได้ถูกต้องนะครับผมน้ำหนักไม่เกินนะครับ น้ำหนักตัวนี้อยู่ที่ไปชั่งมาน้ำหนัก อยู่ที่1 ตัน 790 กิโลกรัม กฎหมายให้2 ตัน 2ครับรถดัดแปลง ด้านท้ายยืดถูกต้องตามกฎหมายครับมีใบวิศวกรรองรับ นะฮะ ความยาว มีวิศวกรรองรับ อันนี้เสร็จแล้วครับผมใครสนใจก็เข้ามา ของเราวันนี้นี่เน้นเรื่องการดามคัสซีครับ คัสซีเราจะ ดาม แล้วเป็นลูกค้า น่าจะ ชอบอ่ะ นะครับผม เดี๋ยวรอบหน้า ถ้ามีรถเข้ามาอีก เดี๋ยวก็จะถ่ายให้ดูแต่ปกติก็ standard อยู่แล้วครับผม จะเอาหางแมงป่องหรือจะ เอาหางตัวที การใช้งานต่างกันครับ โทรสอบถามกันได้ครับ ระหว่างหางตัวทีกับหางแมงป่อง นะ วาง ด้านท้ายด้านข้างโล่งๆเนี่ย เอาอุปกรณ์ไว้ในรถนี่ขึ้นมอเตอร์ไซค์ได้สองคันเลยนะ ทำงานง่ายครับมีตะขอสับตรงนี้เราก็มีโซ่ให้เพราะนั้นปุ๊บเกี่ยวได้เลยครับ โซ่12 มิล สวยๆครับ ถอดได้หมดทุกชิ้นนะ แต่คงไม่ถอดหรอกหนัก โอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาชมกันใหม่ ขอบคุณครับผม แล้วก็ฝากติดตาม ด้วยนะครับผม ช่างรักครับผม ไม่เที่ยงไม่ทำลำอยู่ได้ โอเค สวัสดีครับ